ผมมาพอกันย่ำดึกครับ เป็นประจำครับทุกวันนะครับผมก็หลับกันนอนครับเพิ่งยืดเส้นเสร็จเมื่อกี้นี่นะครับ เพิ่งยืดเส้นกันเสร็จนะครับ แล้วก็นั่งเป็นกำลังใจให้
ปวดเยี่ยว
ตัวเล็กของเรานะครับนี่ตัวเล็กของเรา
ไม่ไหวแล้ว เร็ว
ตัวเล็กของเรานะครับ นี่เดินเริ่มรอแล้วนะครับ
แตกใส่กางเกงนะ
เดินเริ่มรอแล้วนะครับนี่ มีบรรดาพี่ๆ เป็นกำลังใจนะครับ เตะอิฐบล็อกเจ้าของซะล่ะ <laughs> เจ็บตืมเนี่ย <laughs> อีกเซ็นสัญญา1 เดือนนะครับเผลอๆได้ต่อสัญญานะครับนี่ ถ้าไม่ทำทุกวันได้ต่อสัญญาแน่ๆ เริ่ม speed แล้วครับเริ่ม speed แล้วครับ เริ่ม speed แล้วครับ นี่แต่ก่อนมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ก่อนนี่ไม่ได้เลยนะครับ แทบจะได้นอนกินข้าวนะครับ เริ่มเดินได้คล่องแล้วเดินคล่องขึ้นครับ
แล้วอีกหน่อยก็เตะบอลได้แล้ว
บัวแต่เตะบอลแล้วครับมาว่า
เตะบอลให้มันติดบอล
เหงื่อตกแล้วนะครับ เหนื่อย
เตะบอลไม่ใช่ลูกบอลนั่นน่ะอิฐบล็อก
เหนื่อยนะครับ เหนื่อยเหนื่อย ผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับ คนที่เป็นขาหนีบครับ ว่าผมเห็นมาหลายหลายอาการหลายเคสแล้วนะครับ นี่ยังหนุ่มยังแน่นนะครับแต่ว่าเอาคืนได้อยู่ บางคนนะครับ เป็นสะสมมา6 ปีก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะจำกันได้นะครับ อาจจะจำกันได้ นี่ขนาด3 ปีนะครับ มีน้องเขาเป็น3 ปีนะครับ เรายังเอาทันนะครับ ยังฟื้นฟูทัน แต่ถ้าปล่อยจะถึง6 ปีเนี่ยรับรองเดินเป็นเป็ดแน่นอนครับ <laughs> ยิ่งเดินได้ดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มแกะกระดูก เริ่มแกะกระดูกตัวเองได้แล้วนะครับ แล้วทายาไหมนี่
จะทายาบ้าง
จะทายาไหม ยัง เดี๋ยวเราถ้ามันลั่นนะถ้ามันลั่นบ่อยๆเราจะเริ่มคัน จริง อันนี้เรื่องจริง ว่าสาเหตุที่มันติดก็เพราะว่ามันเป็นกระดูกงอก มันเป็นกระดูกงอกสะสมที่ขาหนีบเราเนี่ย คิดดู3 ปีมันจะเยอะแค่ไหนจนเราแบบเดินไม่ได้นะ มันเป็นกระดูกงอกสะสม เหมือนฟันของเรานั่นแหละ หินปูนนั่นแหละ อันเดียวกันเลย เหนื่อยนะครับ เหนื่อย เหงื่อตกเลยนะครับ บรรดาแม่ๆก็นั่งมองนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน <laughs> บรรดาหนุ่มๆก็ อาจารย์ก็ไปแล้วนะครับ อาจารย์แบนนะครับ ถึงบ้านนะครับ ไม่รู้ไปหัวเราะอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ครับ เอามาได้คืนหนอดเพิ่นอยู่ได้หรอ อาจารย์แบนของเรานะครับ น่าจะจำกันได้ เป็นคนอารมณ์ดี
ได้ยินเสียงหัวเราะเลยแหละ
ใช่ อาจารย์แบนคนตื่นดำนะครับ จะเป็นผู้ป่วยที่อารมณ์ดีนะครับ จะเป็นผู้ป่วยที่อารมณ์ดี กินข้าวก็สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยร่วมโต๊ะในหัวเราะได้นะครับ มองเห็นอะไรก็หัวเราะไปหมดครับ ไม่รู้สรรหาคำพูดมาจากไหนนะครับ จะไม่รู้ว่าอยู่บ้านจะทะเลาะกันกับเมียหรือเปล่านะ <laughs> คนแบบนี้นะ <laughs>
คนแบบนี้มักจะเป็นอย่างนั้น
ไม่รู้จะทะเลาะกับเมียหรือเมียจะทะเลาะหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ สำหรับพรุ่งนี้เราจะไม่มีการรักษานะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของคุณหมอเด้อครับ พรุ่งนี้ ฝากถึง ทุกๆท่านนะครับ ที่จะเดินทางเข้ามาที่ลานนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของคุณหมอ คุณหมอจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ จะหยุดทุกวันศุกร์นอกนั้นก็จะเปิด ทำการตามปกตินะครับ ก็จะเปิดทำการตามปกติครับผม
ตัวมันแมงวันมันตอมันแตกเลย มันตอดหัวกูไปซ้ำตื้มอีกเลย เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงมันลั่นหรือเสียงอะไร เสียงกระดูก
เสียงกระดูก
มันดังแบบไหน พี่นึกว่าหนูเตะเก้าอี้นะเมื่อกี้อ่ะที่ดังอ่ะ บอก
เสียงกระดูกมันลั่น
บอลมันเตะเก้าอี้มันหนึ่ง
ว้าย มันคือมาไก่ผมแท้ล่ะ ข้าทีมไหมนะ
จะจัดการให้แล้วไปให้พ่อแย่นั่นกิน เราว่าอร่อยเนาะ
เจ็บไหมมันเจ็บไหม
ใส่แล้ว
เจ็บไหม ถ้าเจ็บหยุด หยุดก่อน กระดูกมัน
ไปใส่แล้วเหรอ บินไปใส่แล้ว
นี่ครับกระดูกแสดงว่ากระดูกขยับนะครับ ขยับ
ทุกเลยเหรอเมื่อกี้เหรอ
กระดูก
เหรอ ข้างเดิมเหรอหรือคนละข้าง เหรอ
กระดูกเริ่มขยับนะครับ กระดูกเริ่มขยับนะครับ เป็นการ แกะกระดูกตัวเองนะครับที่นั่งลงนะครับ
สัญญาณเตือนที่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นสัญญาณเตือนที่ดี
เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็จะนั่งลงนะครับ นั่งลงนั่งลงนะครับพยายามที่จะนั่งนะครับนั่งให้ได้เหมือนคนปกตินะครับทีนี้กระดูกลั่นนะครับ2 ครั้งนะครับ กระดูกลั่นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
มันยานเขาจับมันบินไปใส่เลย
มันย่านเจ้าแล้วมันไปอัดลานเหรอ
บินไปทางไหน
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนแม่เป้งนะครับ เหมือนแม่เป้ง
ไอ้แล้วว่าแม่งมัน
แมงมัน มันเป็นแมงมันไอ้พรุ่งนี้ใครจะกลับบ้านนี่
ดูดิ คุณพ่อ
ฮะ พรุ่งนี้บ่ พรุ่งนี้คุณแม่นะครับ
คุณแม่กับคุณพ่อ
คุณแม่กับคุณพ่อนะครับจะกลับบ้านโอ้ไปสองเลย
กลับบ้านแล้ว
ว้าย
ไปสองมาหก
ไปสองโมงหกสาธุ
มาเหอะจะได้มีเพื่อน
จะได้มีเพื่อนนะครับ
อยู่คนเดียวเนี่ยผู้หญิงเดียวคนเดียวโดดๆแล้วแม่ก็กลับวันอาทิตย์แล้วน่ะ
ก็จะกลับพรุ่งนี้นะครับ จะกลับพรุ่งนี้สองท่านนะครับ คุณแม่ก็จะกลับวันอาทิตย์อีก โอ้
นี่เด้ อ๋อมันบ่มีอัน
จะกลับวันอาทิตย์นะครับโอ
มันบ่มีไร้
นี่นะครับ กลับพรุ่งนี้นะครับกับคุณพ่อนะครับ
นึกว่าเป็น ถ้าเป็นอึ้งเป็นหยังมันสิเป็น
คุณพ่อก็จะกลับ
ไล่มันไงเอาไหมอ่ะ
สระแก้ว นะครับ
ตัวเดียว
คุณพ่อก็จะไปสระแก้ว
มันไม่พอกินอ่ะเนาะ ต้องหลายๆตัว
พรุ่งนี้ใครมารับพ่อนี่ น้องเขยบ่
เมีย
น้องเมีย อ๋อมีคนละขับมารับด้วยครับ
น้องเมีย
มันอยากเสือกมันเสือกโทรมา
มันเสือกโทรมา
อ๋อ มันเสือกโทรมา
มันก็เลยได้มารับไง
มันก็เลยได้มารับพอดี
ลูกเต้าไม่โทรมากลัว
อ๋
เออ
อลูกเต้าไม่โทรมาเลย อ๋อ
มารับเราเราก็เติมน้ำมันน้ำมันให้เนาะจะเป็นอะไร
โอ้ สองเที่ยวแล้วก็6,000แล้ว
เออ
แม่กลับวันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์
ไม่ต้องไปดอก <laughs> แม่หัวเราะเลย ไม่ต้องไปหรอก
แม่จะกลับวันอาทิตย์คิดเมนูไว้หลายอย่างเลย
เนี่ย
มีเป็นหลายอย่างเลย
คิดไว้ไอ้ อย่าเพิ่งไปกิน
บางคำนี่เห็นเขากินไอ้ ทอดไก่กับส้มตำ
นั่น
อุ้ยฟังเสียงเขายำเนาะ
น้ำลายไหลเลยที
น้ำลายไหล
หนู
น้ำลายไหลเลยเห็นเขากินกับข้าว
ออกไปเมื่อได้หนูก็สะออนพักนั่นหนูก็คิดถึงเมียง
เดี๋ยวเพิ่นก็เห็นนี่กินเดี๋ยวเราก็เก็บ
ออกไปเมื่อใดหนูสะออนพักอะนะ
เจ้าอยู่อีกหลายมื้ออยู่ได้กินอยู่ดอก
ไว้อาทิตย์พุ่นเลยอาทิตย์กว่าพุ่นเลย
ไปกินน้ำที่ซื้อไปกิน
วันเสาร์นี่ก็ครบอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์นึงใหญ่พอดี ใหญ่พอดีนะครับ
สิมาเยี่ยมมาหาอยู่ดอก ผ่านมาแถวนี้ก็สิแวะเขามาเล่น้
โอ ผ่านมาก็แวะมาหาตัว
สุรินทร์ก็ไปดูอยู่
ซื้อบักแตงโมมาฝากฉันกินแล้วก็เหี่ยวดูๆ
บ่ได้ผ่านแล้วตั้งหน้าตั้งตามาแท้ๆนี่แหละ
ตั้งหน้าตั้งตามาหาเลยติ
เออ
บ่แม่นอันยาวแต่ข้าวเหนียวมากบ่ ผู้ป่วยเหลือใจเด้อเอาแนวกินบ่ได้มาให้ <laughs> เอาแนวเดี๋ยวคนป่วยกินได้มานำเด้อครับจะสิมาฝาก
เมี่ยงปลาห่อผัก ผักกรอบๆ
เอาแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดผักรุ่นแรกครับ เพิ่นเฮ็ดให้กินเด้เพิ่นซื้อปลามาเผาแล้วก็เฮ็ด น้ำจิ้มเมี่ยงปลาโอ้แซ่บ ครับเพิ่นเฮ็ดให้กิน
มีผักอันนี้แล้วก็มีต้นหอมหอมป้อมสะระแหน่โอ้
แต่ก่อนเพิ่นปลูกผัก แต่ก่อนเพิ่นปลูกผักสลัดผักชีต้นหอมดีนะครับ มันหลายอย่างแต่ก่อน อ่ะ ลองอีกยกแล้วครับยังไม่ยอมแพ้ครับ ยังไม่เหนื่อย
นับหนึ่งถึงหาได้หนึ่ง สอง
อาจจะลงได้ไหมอ่ะ
สาม สี่ เอา ห้ายังไม่ลงอีก
พอเสียงตูก็
ฮะ
แก๊ก
ตูมัน
มันดังอีกแล้วเหรอ หรือว่ามันดังรอบนั้นก็เลยเสียว เอา หนึ่ง สองเอาเงินมาวางกันนะ
เงินมาว่างกันนะ
สาม สี่
พี่เลี้ยงลุ้นนะครับ
เอาลง
นี่ เอาจนได้ครับ
อันนี้เสียงอิดดังใช่ไหม
เสียงก้อนอิฐเสียงก้อนอิฐนั่ง
ตูดกระแทกก้อนอิฐใช่ไหม
ตูดกระแทกอิฐนะครับต้องปกเลยนะครับ เสียงดังกรกนะครับ
เอาพยายามถีบขึ้นมา
อ่ะยืนขึ้นนะ
ดัน เอาเท้าดัน
เออ
อึ๊บ
นี่ รอแล้วเริ่มรอแล้วเดี๋ยวก็เดินรอ เดี๋ยวก็เดินรอแล้วครับ นี่ครับไม่มีอะไรเกินความสามารถครับผม มาแรกๆนี่แข็งเป๊กเลยนะครับ ให้ผมนั่งลงเนี่ยให้ผมไปตายดีกว่าบอก เพราะว่านั่งไม่ได้นะ ตอนนี้นั่งได้แล้วนะครับ นั่งได้แล้วครับ ตอนนี้นั่งได้แล้วนะครับผม ก่อนหลับก่อนนอนนะครับ
นั่งบัดนี้เอาปวดขี้
ก่อนหลับก่อนนอนนะครับเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่า
เพื่อนกับสิเหลือเตียงนั่นเตียงนี่กับเตียงนี่
ที่ร้านเราทำยังไงนะครับ ที่ร้านเราทำยังไงนะครับ เขามีการยืดเส้นมีการบำบัดก่อนนอนนะครับตอนกลางวันก็จะมีการรักษานะครับประคบน้ำแข็งครับผม
เพื่อนกับสิเหลือ
ที่หลับที่นอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพนมไปมาครับผม ที่หลับที่นอนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นห้องแอร์นะครับพัดลมคนละตัวด้วยครับ สบายนะครับ นี่ ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม